สวัสดีครับพบกันอีกแล้วครับผมกับช่างเอกช่องเขยอำนาจ Channel ครับ วันนี้ก็สั่งเด็ก ทุกอย่างพร้อมครับ ทาสีขาวครับรอง พื้น สีขาวสีจริงอยู่ด้วยกันเลยครับผม two in one ครับผม ก็เป็นวันที่5แล้วครับผม เข้ามาอยู่ทำตรอครับตรอตรวจสภาพรถ แล้วก็ ส่วนนี้ก็จะเป็น ห้องพักครับ ห้องพัก ครับวันนี้ก็ได้กดเข็มรั้วครับ ไล่เก็บกดเข็มรั้วครับผม วางหาระยะแนวแล้วก็ รั้วเก่าทำลายทิ้งหมดครับผมว่า พื้น คานทรุดหมดครับ ทำใหม่ครับ60 กว่าเมตรครับผม ครับ ตอนนี้กำลังเอาไมโครไล่กดเข็มอยู่ กดเมตร50 50เลยตลอดเลยครับผม ระยะเมตร50 50ตลอดแนวเลย60 เมตรครับผม เข็มหกเหลี่ยมลงอยู่นี่ก็ประมาณ170กว่าต้นครับผม ทั้งโครงสร้างทั้ง รั้วทั้ง เข็ม ลายที่พื้นครับผม นี่ก็ไมโครกด เข็มแล้วก็เป็น ต่อไปก็จะกดช่องสลิป
ร้อยเก็บกันเด้อ เก็บกันร้อย
ครับ โอ้5 วันแล้วครับผม ตัวนี้ก็ลงเมื่อวานนี้ครับ หลุมตรวจครับ ลงเมื่อวานนี้ครับ ลงเทปูนเรียบร้อยครับผม หลุมตรวจสภาพ ครับ เราจะปรับพื้นระดับพื้น ตรงนี้ก็จะเป็น ห้อง เช็คตรวจแก๊สครับผม เอาตัวนี้ไปนะ ตัวนี้ยังไม่ต้องนะตัวนี้ นะลาน
ครับ
เอาตัวนู้นไปเลยตัวนู้นไป แต่ตัวนี้มันจะลงกดตรงนี้ไซส์สลิป
เอาตัวไหนไป
นี่เอาตัวนี้
ตัวสั้นนี้
เอาตัวสั้นไปเลย ตัวนี้จะลงตรงนี้ไซส์สลิป ลงไอ้ลงเลยเป็นเลยบ่อไปหน่อยหนึ่งเป็น มันจะเป็น side slip ไง เดี๋ยวนี้เอานี้เอาไปลงเอาลงไปกดให้หมดเลยที่หักๆนี่ เอาทิ้งลงให้หมดเลย เหลือกี่หลุม นี่ครับบ่อ80วง80ครับผม วง80นี้จะทำเป็นตอหม้อครับ จะไม่เข้าแบบครับเอาวง80วาง ทำ พุตติ้งแล้วก็ วง80วางไปเลย อันนี้ เหมือนจะเหมือนตีนช้างไปเลยตีนช้างครับตีนสร้างตีนสร้าง ตีนช้างไปเลยครับผมนี่ครับผม จะทำเป็น ฐานตอหม้อไปเลย80คูณ35 เซน ครับ กำลังไล่กดเข็มรั้วอยู่ครับก็จะเสร็จแล้วก็มาปรับพื้น โยกย้ายดินมาอยู่ตรงนี้ครับ โยกย้ายดินมาอยู่ตรงนี้ เหลือกี่หลุม โอ้เหลือหลุมเดียวฮะ ครับตรอตรวจสภาพรถครับผม ลงเข็มลง ปรับพื้นที่5 วันแล้วครับผม ตั้งแต่มาทำแคมป์พักคนงานนู่นนะครับผม ครับแนวรั้วเราก็จะทำเป็น พื้นที่ไปเลยยาว60 เมตร แนวนี้ก็จะวาง บ่อพักบ่อน้ำทิ้งอยู่ฝั่งนี้ครับผม เข็มเยอะครับ170 กว่าต้น ครับผม ไล่เก็บให้หมดเลย ปรับพื้นที่ให้หมดเลยวันนี้ ครับ สีก็ อันนี้ก็ ครับไล่เก็บพื้นที่ปรับพื้นที่ให้เสร็จเรียบร้อยครับ แมคโครก็จะย้ายครับ เดี๋ยวเอาแมคโครเล็กเข้ามา ลงท่อลงบ่อพักครับ ดูท้องฟ้าน่าจะ คำคือมืดครึ้มฝนนะครับผม มืดครึ้มฝนแล้ววันนี้ น่าจะตกลงมาแล้ว เป็นเข็มไอครับ ทำสองชั้นฝั่งนู้นครับ เข็มไอ6x6ครับ ไอบีมครับผม 6x6 นี่เสาไปครับผม นี่เสาชั้นสอง 4x4 150 6x2ครับ 6x2เป็นอกไก่อาสี อกไก่จันทัน ใช้เหล็กใช้ใหญ่เลยครับ จันทัน ระยะเป็นพันเลย ก็จะได้ปลูกคานปลูกปอก คานคอดิน ปอก25 15ครับ นี่ปอก 20 25ครับ นี่เป็นคาน สองสเต็ปครับผม สองสเต็ป ลงเข็มก็จะปรับพื้นก่อน ทำโยกย้าย ดินไปฝั่งนี้ก่อน ครับพี่น้องก็ขอจบคลิปการ ถ่ายรีวิวงานเพียงแค่นี้ก่อนนะครับผม ก็ฝากด้วยครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องเขยอำนาจ Channel ครับผม เพื่อจะมีกำลังใจทำคลิปใหม่ๆออกมา เกี่ยวกับงานรับเหมาก่อสร้างนะครับผม งานรับเป็นสเต็ป งานโครงหลังคาโครงสร้างบ้านพักตรอหรือโชว์รูมรถครับ ทำได้ทุกอย่างครับผม ระบบไฟระบบน้ำกระเบื้องครับ ก็ขอจบคลิปการถ่ายทำรีวิวงานเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ เอาไปดูคลิปผมก็ฝาก พี่น้องมีแต่ความสุขความเจริญครับ อย่าเจ็บอย่าจนร่ำรวยทุกคนนะครับผม ขอสมาสวัสดีครับผมสวัสดีครับ